Maybe you should take it slow.
ฮัลโหลขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกันในช่อง Jack Dragon Thai Roblox นะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้ Pet Sim นะครับ X เหมือนเดิมนะครับ ก็ part นี้ก็เป็น part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ล่าสุดที่อัดไปน่าจะ part ที่4มั้ง หรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ ที่รู้ว่าในอัปเดตเนี่ยก็คือ2สัปดาห์ที่แล้วที่ผมไม่ถ่ายคือมันเป็นอัปเดตเล็กไงคืออัปเดตเนี่ยก็คือมันเพิ่มร้านค้า กับไอ้นี่โค้ดที่ต้องใส่ติดตาม Twitter พี่เกมมีแค่นั้นอะมีก็มีไม่เยอะมากหรอก แล้วก็โค้ดอีเวนต์คูณ2สัปดาห์ที่แล้วก็ยังอยู่นะแล้วสัปดาห์นี้ผมกะแบบนึกว่าจะเป็นอัปเดตใหญ่ แต่เขาเลื่อนไปสัปดาห์หน้าก็โคตรเสียดายก็ไม่เป็นไร ในสัปดาห์นี้ก็มีอัปเดตอยู่แค่นิดเดียว อันนี้เป็นร้านค้าก็ใช่ก็นั่นแหละนั่นแหละตามนั่นแหละ แล้วก็ในอัปเดตนี้จะเป็น อัปเดต เหมือนแบบคำขอโทษหรือสักอย่างเพราะว่า ตารางบิ๊กเกมที่มันออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะคือมันเป็นอัปเดตของ จะเกิดขึ้นทุก2สัปดาห์ใน อัปเดตใหญ่แต่ มันช้าก็เลยต้องเลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้า น่าเสียดายวะก็รอมานานผมฟาร์มตังจนตันแล้วล่ะแต่ผมเอาไปสุ่มหมดแล้วในอัปเดตนี้ ซึ่งก็มันจะมีประตูลับให้เข้าไปอยู่ world มันไม่มีอะไรใหม่เลยเขาคูณ2ก็อยู่ไปถึงสัปดาห์หน้า แล้วก็ทวิตบูธก็จะเป็นถาวร ผมต้องอธิบายเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้อัด ส่วน วิธีการเข้าประตูนี้ก็ใช้พิมพ์คำว่าก๊อกก๊อกนี่ตามนี้เลย เดี๋ยวขึ้นไว้บนหน้าจอแล้วกันก๊อกก๊อก ผมรู้สึกจำไม่ได้นะว่า มันต้องใช้แรงเข้าด้วยหรือเปล่าอันนี้ import หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละคือมันเป็นแรงอะไรสักอย่างนั่นแหละผมไม่รู้นะว่าต้องใช้นี่เข้าด้วยหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ก็ นั่นแหละใครที่เกิดช่วงแรงต้นๆเข้าไม่ได้ก็ แสดงว่าเป็นขั้นต่ำแรงอาจต้องมีแรงขั้นต่ำนะถึงจะเข้าได้ ส่งไปว่าก๊อกก๊อกแล้วก็จะวาร์ปเข้าไปในห้องนี้แล้วก็จะเสร็จ quest ของไอ้นี่ quest ของ มันผมจะเรียกว่าป๊อกป้องป้องหรืออะไรสักอย่าง ไหนวะ เชี่ยหายไปไหนวะเอ้า สาบสูญไปแล้วนั่นแหละคือมันเป็นป้องหรือป๊อกแคทอะไรสักอย่างนั่นแหละ ส่วนของเราเข้ามาได้ใช่ปะก็จะมีไข่ราคา11 billion ใช่ครับแล้วก็เขาบอกว่าป้ายเนี่ยจะบอกว่า ในอัปเดตเนี่ยคือสัตว์ตัวเนี้ยจะอยู่ได้ถึง18กันยา ใช่ก็คือน่าจะถึงช่วงประมาณอัปเดตแล้วก็อันนี้อะไรสักอย่าง ก็คือแบบ อะไรสักอย่างมันอยู่หลังห้องไอ้นี่เลยนะเนี่ย ก็นั่นแหละก็ ถือว่ามันแพงมาก ส่วน stat สัตว์ก็ถือว่าโหดกว่า ฟองก่อนเพราะว่า ตัวนี้เป็นตัวลุงคือปองป๊อกป๊อกป๊อกดากอน ตัวธรรมดาจะตีอยู่ที่10ล้านตัว golden อยู่ตีที่ต้นๆอยู่ที่32ล้านได้ส่วนนี้เป็นตัว legend ที่ผมไปหาข้อมูลมา ถ้าเป็นอันเนี้ย golden ประมาณสัก75ล้านมั้ง ถ้าเป็นลุงก็ประมาณสัก145ล้านถือว่าแรงอยู่ ส่วนพวกหมาพวกแมวพวกนี้ก็จะเป็นตีตัวละ8ล้านต้นๆ ถ้าเป็นทองก็24ล้านถือว่าโหดนะ stat เนี่ย ตัวปกติพวกเนี้ยแค่ 3,000 แค่3ล้านเอง ถือว่า stat โอโกอยู่นะ แล้วก็ถ้าเป็นลุง แมวตัวนี้ก็ตีอยู่ที่57ล้านนะถือว่า stat พวกเนี้ยโหดอยู่แต่ราคาไข่ก็จะแพงตามสภาพอะ แล้วช่วงนี้ก็ฟาร์มเงินผมก็ฟาร์มง่ายอยู่แต่ก็มาเราลองมาเปิดดูกันดีกว่า เล่นสักหน่อยฮะ11หมื่นล้านเนี่ย ว้าว นั่นแหละหวังว่าตัวจะไม่หลุดนะก็ใครสำหรับแบบ คือที่ผมไม่ถ่ายเพราะผมไม่อยากถ่ายไง คือมันสั้นก็เลยไม่ถ่ายกะว่าจะลงมาอัปเดตใหญ่ด้วยไงแต่ว่าพอดีมันเลื่อนก็ รอสัปดาห์หน้าแล้วกัน ถ้าเพราะว่าผมจะรอโอกาสหน้า สัปดาห์หน้าเนี่ยแหละเตรียมพร้อมแล้วล่ะ สัปดาห์หน้าน่าจะเป็นเปิดโลกใหม่เลยดีกว่า คงไม่มีปัญหาอะไรมาก ดาวออกมา2ตัวเองแล้ววะทำไมรู้สึกมันเค็มๆแล้วเมื่อวานนี้ยังเปิดออกรัวๆอยู่เลย เค็มเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เป็นไร300,000 ล้านสำหรับผมไม่ได้ฟาร์มยากหรอก โอเคตัดเข้ามาละพอดี มีธุระนิดหน่อย มาดูกันว่า300,000 ล้านที่เตรียมมาจะเปิดได้ประมาณกี่ตัวเพราะว่ารอบก่อนผมฟาร์มเงิน max ไปแล้วไงแล้วผมจะไม่ได้นับด้วยว่าเปิดมากี่ตัว ก็สำหรับเสียงลูกนอกที่โคตรดัง เวลาเข้าออกก็ต้องใช้ก๊อกก๊อกตลอด เอ้ย เข้าอ่ะ ใช้แค่ก๊อกก๊อก ออกก็ teleport ได้เลย ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรมากสำหรับท่านผู้ชมหลายๆคนหรอก คงไม่มีปัญหามากหรอกมั้ง ก็นั่นแหละ อีกอย่างตัวพวกนี้ก็ไม่สามารถรวมได้นะ ถ้าไม่ผิดคือน่าจะรวมไม่ได้ด้วยล่ะ เดาๆนะ น่าจะรวมไม่ได้ ได้แต่แค่สุ่ม เพราะว่าราคามันก็แพงอยู่ด้วย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะออกอะ แต่ก็คุ้มนะ พวกนี้คุ้มอยู่ คุ้มหมดอะ โหดกว่าพวกไอเนี่ย โอเค จะหมดละ โห 300,000 ล้าน เกลี้ยงกิ๊บเลย 300,000 ล้านได้20กว่าตัวเอง เพราะถ้าผมแบบเงินหลอดเต็มก็ โห นิดนึงอะ โห เชี่ยนิดเดียวเอง ล้อเล่นปะเนี่ย อ๋อ ลืมบอกไปว่าไอ้พวกสัตว์พวกนี้ไม่ได้ มันไม่มีในคอลเลกชันนะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดไอ้พวกนี้มันหายไปแล้ว เขาจะเข้าคอลเลกชันหรือเปล่านะ ผมก็ไม่มั่นใจ แต่ก็ สัตว์ stat นี่ก็โหดเหมือนกัน โอเค หมดละ ว้าว เอาเรื่องไว้นะ ผมแอบซื้อ mythic มาด้วย <laughs> ซื้อด้วยเพชรนี่แหละ ประมาณ 3,500,000 ซื้อมาตอนอัปเดต มันถูกมาก ราคานั้นคือถูกสุดๆแล้วอะ โอเคมางั้นเราก็มาลองไปทำลุงกัน เพราะว่าหมาลุงผมยังไม่ได้ลองทำนะ ตอนนี้มีมังกรลุงกับรีเจนลุง เอ้ยไม่ใช่ มังกรลุงกับแมว รีเจนยังไม่เป็นโกลเด้นเลยด้วยซ้ำ สุ่มได้แค่2ตัวเอง ก็ลองหมาลุงแล้วกัน หมาลุง 100% ปรับ 59 ล้าน ยัดแค่ อะไรมันจะตีแรงขนาดนั้น เอา buff อะไรออกดีวะ เชดเบเกอร์เอาไว้นั่นก่อนก็ได้ เอาแฟนตาซีออกแล้วนี่ใส่แทน โอ้มังกรลุงด้วยเอาอะไรออกดี ตัวแจมๆอันนี้ออกแล้วกันโอเคที่ใส่เข้าไป พวกนี้ก็ถือว่า stat ก็คุ้มค่านะกับการเสียแต่ก็โอเคอยู่ เจก็ ไม่มีอะไรมากเจอในสัปดาห์หน้านะครับอัปเดตใหญ่เผื่อว่า อัปเดตทันอยู่แล้วล่ะโอเคไปละจึงสวัสดีบ๊ายบาย บ๊ายบาย